บางครั้ง เราถูกผูกไว้ด้วยความคิดเดิมๆ ความผิดหวังเดิมๆ หรือเรื่องราวที่ไม่มีวันย้อนกลับไปแก้ได้ จิตวิทยาบอกว่า สิ่งที่ทำให้คนเราเหนื่อยล้าไม่ใช่เหตุการณ์ แต่เป็นการแบกมันไว้ในใจนานเกินไป การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการเลือกเก็บแค่สิ่งที่ทำให้ใจเราโตขึ้น หนึ่ง ยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ ในชีวิต เราควบคุมได้แค่การตอบสนองของตัวเอง แต่เราควบคุมอดีตคนอื่น หรือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วไม่ได้ ยิ่งเราพยายามบังคับ เรายิ่งเสียพลังงาน และใจเรายิ่งถูกผูกมัด การปล่อยวาง คือการบอกตัวเองว่า บางอย่างมันเป็นแบบนั้นแหละ สอง แยกแยะสิ่งที่จริงออกจากสิ่งที่เราคิดไปเอง หลายครั้ง เราไม่ได้เจ็บเพราะเหตุการณ์ แต่เจ็บเพราะเรื่องที่เราสร้างขึ้นในหัว คำพูดที่คนอื่นพูดหนึ่งประโยค เราคิดต่อเองอีกสิบประโยค จิตวิทยาเรียกว่า overthinking คือการเอาเรื่องเล็กๆมาแต่งเติมจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ การปล่อยวาง เริ่มจากการถามตัวเองว่า นี่คือข้อเท็จจริง หรือแค่ความคิดที่เรายัดเยียดให้ตัวเอง สาม หยุดผูกตัวเองไว้กับอดีต อดีตมีไว้ให้เรียนรู้ ไม่ใช่ให้ติดอยู่ในนั้น เจ็บก็จำได้ เสียใจก็ไม่เป็นไร แต่ไม่จำเป็นต้องวนกลับไปซ้ำทุกวัน ทุกครั้งที่ใจย้อนกลับไป ให้บอกตัวเองเบาๆว่า ฉันเลือกเดินต่อไม่ย้อนกลับไปแบกมันอีกแล้ว สี่ ให้อภัยเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อใคร หลายคนไม่สามารถปล่อยวางได้ เพราะติดอยู่กับความโกรธความค้างคา หรือความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม แต่ความจริงคือ การไม่ให้อภัย คือการปล่อยให้คนอื่น ควบคุมความรู้สึกของเราต่อไปเรื่อยๆ การให้อภัย ไม่ใช่การบอกว่าเขาทำถูก แต่คือการบอกว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ทำร้ายฉันอีกต่อไปแล้ว ห้า เลือกสิ่งที่ให้พลังและวางสิ่งที่ทำร้ายใจ ลองถามตัวเองว่า อะไรที่ทำให้เราหนัก อะไรที่ทำให้ใจเราดีขึ้น อะไรที่ควรเก็บแล้วอะไรที่ควรปล่อยไป ชีวิตเบาขึ้น เมื่อเรารู้ว่า ไม่ใช่ทุกอย่างจำเป็นต้องเอาไว้ บางความสัมพันธ์ บางความคิด บางความเจ็บปวด มันมีหน้าที่แค่สอนบทเรียนไม่ใช่อยู่กับเราไปตลอดชีวิต สรุปที่สุดการปล่อยวางคือการคืนอิสรภาพให้หัวใจ มันไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ แต่มันทำให้เรามีพลังกลับมาดูแลตัวเอง